สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องยูทูบคนบ้านนอก101ครับมื้อนี้วันอังคารที่ 13 เดือนกันยายน 2565 ครับมื้อนี้สิพามายามเบ็ดกบครับผมเมื่อวานนี้พันต้อมใส่ไว้ครับใส่ไว้จากหลังพัน
10 กว่าหลังครับ
ครับสิไปเบิ่งติดตามกันเบิ่งว่าสิมีตัวบ่เช้านี้ครับเมื่อคืนว่าสิพาลงมายามฝนตกครับพี่น้องฝนตกก็เลยออกมาบ่ได้ก็เลยมายามตอนเช้าเลยครับไปเบิ่งครับพี่น้องครับว่าสิมีตัวบ่ค่ำเช้านี้ครับผมไปพี่น้องครับผม ครับผมไปยามเบ็ดกบตามพันต่อมไปครับพี่น้องครับผมว่าสิมีตัวบ่ครับ นี่ครับ ใส่ไว้มือแต่เมื่อวานนี่พันต่อมใส่ไว้แต่วานบ่ครับผม
ครับผม
ฝนตกเมื่อคืนไม่ได้ออกมายามเนาะครับครับโอ้เสียงปลาสวบครับ อันนี้อันใส่เงี้ยอย่างวัน
นี่กี่เดือนครับ
ครับกวดลั่นเด้อครับคือกันครับเงี้ยจะเดือนครับพี่น้องครับนี่ก็กวดลั่นครับคลิปเมื่อกี้ไม่ได้กวดลั่นนะครับผม
ยามตารางวันได้ก่อนก็ได้จังเดี๋ยวกู
ยามก่อนครับจะกูเมื่อบันคลิปเมื่อกี้ก็ใส่เหยื่อปูครับพี่น้องครับไล่กบยามขึ้นบางนี้มันตัวก็เสียบเลยครับมันตัวลงไปก็ไปเสียบดักไว้ครับผมพี่น้องไปเช้านี้ครับบรรยากาศดีครับบ้านพันขางครับอีสานบ้านพันขางครับผมพี่น้องโอ้โหตัวแล้วตัวแล้วพี่น้องเป็นบึบบึบเลยพี่น้องกบตัวเท้าอยู่ตัวนี้ไหมพันต้อมนี่ครับน้องเห็นไหมครับนี่นี่จ้าจ้าจ้าครับพี่น้อง
กบไหมครับ
กบไหมครับนี่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวเท้าพาดสุดยอดสุดยอดครับโอ้รุดสนอยครับพี่น้องมันหมันมันหมันครับตัวแรกแหกมันครับหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานคนบ้านนอก101ครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยสุดเท่านั้นครับ ตัวดำไหมเนาะน้ำมันใสเนาะ
แม่นครับ
แม่น สุดยอดสุดยอดครับผม
น้ำบกครับช่วงนี้ใส่เบ็ดกบ
น้ำมันลงเนาะครับเอายกขึ้นเลย ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เอาใส่ยัง ครับ กบตัวเท้าดีพี่น้องครับผม ขณะนี้เวลาก็6 โมงครับเอ้ย ตี 5ครับตี 5 47 นาที ครับ เช้ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับผม อยู่บ้านพันขางครับผม ไปดูเดียวพี่น้อง ยามต่อเลย มีตัวปะ
พอครับ
ครับหลังนี้บ่มีครับพี่น้อง ไปยามเร็วจังลงมากูเอาก็ได้ครับ แรงนี่สิมาใส่อีกบ่
ใส่อยู่ครับ
ใส่หม่องไม้มันบ่
นั่นครับ
ครับตามพันต้อมไปต่อครับผม
อันนี้มันใกล้ถนนครับ
ยามกบยามกลางคืนก็ได้เห็นว่าพันต้อม
ยามได้อยู่ครับ
แต่ว่ามันยามได้รอบเดียวเนาะ
มันจะแคะครับ
มันแคะต้องยามรอบเดียวครับยามขึ้น
มันตื่นรถเนาะครับ มันคนหาใจเขียดครับ
แม่นครับ
มันก็ตื่น
คนหากินหลายครับ
มันบ่ค่อยขึ้นแล้ว
ครับน้อง
มันก็อยู่น้ำปางซ้อมจะขึ้นมาครับ
นี่บ่
บ่
ครับโอ้พุ่นน่ะ บ่ได้ออกมา หากินโอ้ตาคมอะ
ตาคมมายามบัง
ครับตาคมออกมายามบังครับ ใส่ชี้แล้วโอ้โหโตตามเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับพี่น้อง นี่ ครับ ได้อีกแล้วตัวหนึงครับ โอ้
ถอดหัวแล้ว
ตัวซ้ำกันเลยจ้ะ
ถอดหัวแล้ว ยังบ่ได้บ่
บ่เดี๋ยวมันตัวงามตัวมาถอดแล้วรถนี่ครับพี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึง มันมัน
จะกินดินลงออมเลย
ครับ จ้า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 นี่เดี๋ยวโอ้นี่มันมันครับมันมันครับสุดยอดสุดยอดครับ
นี่ครับ
มีตัวพี่น้องได้เบิ่งแล้ววันนี้ครับผมสองตัวพอได้ปนเบิดยามต่อครับพี่น้อง นี่ก็ได้ปนแล้วครับผม นี่นะครับ ขนาดใส่ ประมาณ10หลังเลยครับนี่ กบตัวสำคัญเลยเนาะ กบไหมมันยังไม่ใหญ่ปานไหน
กบมีแต่กบใหม่ครับ
ครับ
มันก็บ่ได้เลือกหม่องใส่ครับ คันมันโตนลงแล้วก็ใส่เลย
แม่น เมื่อวานนี่พรานต้อมออกมาค่ำแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ
มาถึงก็เพิ่นกวาดลานก็ใส่เลยครับ เฮาบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งก็ว่าหม่องมันโตน มันก็เลยมีหน่อยโตครับ ได้หน่อยไหม ความหมายไหม ตอนเฮาสิใส่เบ็ดกบ เฮาก็ต้องมาย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะ แม่นบ่พราน มาหาหม่องก่อน
หม่องใดมันโตนลงเฮาก็ใส่ โอกาสมันสิได้หลายครับ
แม่นครับ เฮาต้องมาหาหม่องก่อนครับ เดี๋ยวจะมาใส่ โอ้ ส่งตัวเก่งด่าขาดเลยพี่น้อง <laughs> ส่งตัวเก่งเพิ่น ตามต่อเลย ตามพรานต้อมไปครับ น้ำก็สิเป็นน้ำแก่งขึ้นมา น้ำมันลงมานี่ครับพี่น้อง ห้อยน้ำแก่งขึ้นมานี่ครับ
นี่ น้ำมันอยากดำครับ
นี่ หญ้ามันเน่าครับ เฮ้ย มีตัวบ่
บ่ครับ
ทางนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ใส่ทีเล่นบ่
นั่นครับ
นี่ครับ ครับ นี่แหละครับ วิถีอีสานบ้านนอกเฮาก็หาอยู่หากินครับ ตามฤดูกาลครับ เปลี่ยนแปลงแปรผันไปตามฤดูกาลบ้านนอกเฮาครับพี่น้องครับผม ไคแน่ครับ บรรยากาศดีเช้านี้ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นน้ำซีหลวงนะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพาต้อมหยุดก่อน นี่ น้ำขาวๆ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ น้ำซีครับ นี่ นี่ครับ ขาวๆ นี่นะครับผมพี่น้อง ไป พยายามล้างต่อไป ผมพามาใส่เบ็ดดูครับนี่ อยู่ในป่านะฮะ หมุนปลาไปแล้วครับ
โอ้โห บ่เต้นกะย่างกะย่างเลย
บ่เต้นเลยแม่พัน
หมดแล้วครับ
ไป หมดแล้ว ขึ้นมา ใส่พอปนแหละพี่น้องครับผม เบ็ด 10 หลังหนึ่งครับ
สองตัวครับ
ครับ วิถีอีสานบ้านนอกครับ นี่ครับ พาต้อมหันหลังมาพุ่นครับ เบิ่งบรรยากาศฝั่งพุ่นนะครับ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นวัดป่าธรรมรม ป่าต้นขางครับผม ครับ เอ้า หันหน้ามา
สองตัว
ได้สองตัวครับ พอได้ป่นพี่น้อง โอ้ มันๆ มันๆ ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอก 101 เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เฮาเบิ่งครับพี่น้องครับผม ไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
ครับ
ครับ ไปพี่น้องครับผม พุ่น บรรยากาศอยู่ข้างหลังพุ่นครับ กลับบ้านเฮาครับผม เอานี่ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม